สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอกสั่งปากเป็ดเบ็ดเตล็ด Life in Japan ค่ะ วันนี้อกจะมาทำนะคะ Sweet Potato นะคะ ก็คือมันหวานนั่นเอง พอดีว่านะคะคุณแม่เอามันนึ่งมาให้ แต่ว่ามันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะมาดัดแปลงนะคะทำเป็นมันหวานค่ะ ซึ่งดูรูปร่างแล้วนะคะ มันจะคล้ายๆกับมันทิพย์ของไทยค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้กะทินะคะ จะใช้เป็นนมแทนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะคะก็คือมันต้มหรือมันนึ่งนะคะ ปอกเปลือกแล้วนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ นม 2 ช้อนโต๊ะ มันนี่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 200 กรัมนะคะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ไข่แดงค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ เราก็เริ่มจากการบดมันก่อนค่ะ เนื่องจากว่ามันนะคะ อันนี้เป็นมันที่เพื่อนของ คุณพ่อนะคะปลูกนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยหวานนะคะ แล้วมันก็มีเส้นใยค่อนข้างเยอะนะคะ กินแล้วรู้สึกไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เลย หาเมนูที่จะดัดแปลงได้นะคะ ก็มาเจอเมนูนี้ ซึ่งมันคล้ายมันทิพย์นะคะ ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะทำมันทิพย์ดีหรือเปล่า แต่ว่ามันทิพย์อะมันต้องใช้กะทินะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ซึ่ง ไม่มีที่บ้านตอนนี้นะคะ ก็เลย มาดูนะคะ เมนูของญี่ปุ่นแทนนะคะ ก็เลยลองทำดูค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ สำหรับนมนะคะ ก็ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ เพื่อไม่ให้มันเหลวจนเกินไปค่ะ ค่อยๆปรับดูนะคะ คือถ้ามันแฉะเกินไปก็ไม่มันจะปั้นเป็นลูกไม่ได้ จากนั้นนะคะเราก็นำถาดอบนะคะ ปูฟอยล์นะคะ อันนี้เป็นฟอยล์แบบที่มันไม่ติดนะคะ คือฟอยล์จะไม่ติดกับอาหาร แต่ถ้าใครนะคะใช้ฟอยล์ธรรมดาให้ทาเนยหรือมาการีนที่ฟอยล์ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็มาปั้นนะคะมัน เป็นรูปร่างที่เราต้องการเลยค่ะ หลังจากที่ปั้นเสร็จนะคะ จะปั้นเป็นลูกกลมๆก็ได้ แต่นี้จะทำเป็นสี่เหลี่ยม ไม่ค่อยเหลี่ยมเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใช้ไข่นะคะ ทาที่ผิวก่อนอบกันค่ะ อันนี้ถ้ามีงาดำนะคะ แปะงาดำไปด้านบนนะคะ จะดูน่ากินมากขึ้นค่ะ เราก็มาตั้งที่เตาอบของเรานะคะ ก็คือ อุ่นตู้นะคะ ที่อุณหภูมิที่เราต้องการอบก็คือ 230 องศาไว้ก่อนนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากที่จะใช้เป็นเตาอบธรรมดานะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ โดยการที่ว่าเราก็เอาเข้าไปอบนะคะ แล้วก็คอย ดูสีนะคะของมันนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเริ่มเกรียมขึ้นแล้วนะคะ ก็สามารถพอได้ค่ะ เปลี่ยนอุณหภูมิเป็น 210 220 ละกันเนาะ แล้วก็ตอนนี้ตู้ของเรานะคะ ก็อยู่ที่อุณหภูมิ 220 องศาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มันที่เตรียมไว้นะคะ เข้ามาอบ ที่ประมาณ 10 นาทีค่ะ ไป 5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเปิดดู ก็เริ่มมีสีแล้วนะ เดี๋ยวเติมไข่นิดนึงนะ และนี่นะคะ sweet potato นะคะ หรือว่ามันทิพย์ญี่ปุ่น อันนี้เรียกเอง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดใส่จานได้เลย คือถ้ามีงาดำแต้มๆอยู่ข้างบนนะ ก็จะดูสวยงามน่ากินมากนะคะ มันจะแบบหอมไข่หน่อยๆ อร่อย ลองทำกันดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ